ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่ซาร่าทำการปล่อยคลิปวิดีโอของยอนจินลงไปในอินเทอร์เน็ต ก็ทำให้กลุ่มของยอนจินเล่นงานกันเอง เยจองก็ถูกซาร่าเสียบดินสอเข้าไปที่คอ จนทำให้เธอนั้นพูดไม่ได้ ส่วนยอนจินก็ถูกแม่ทิ้งเพื่อเอาตัวรอด สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องภาพยนตร์ซีรีส์จากทาง Netflix อย่าง The Glory ในตอนจบกันแล้วนะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ และถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เมื่อดงอึนรู้ความจริงว่าหมอจูรู้อยู่แล้วว่าเธอตั้งใจจะหลอกใช้เขา แต่เขาก็เต็มใจ เพราะว่าในก่อนหน้านี้ครั้งแรกที่เจอกัน หมอจูก็เห็นว่าดงอึนกับโซฮีนั้นเป็นเพื่อนกัน เขาเลยตั้งใจจะช่วย และพยายามเข้าหาดงอึน พอรู้ว่าดงอึนตั้งใจจะแก้แค้น หมอจูก็รู้ว่าตัวเองนั้นเหมาะที่จะเป็นเพชฌฆาต หมอจูตั้งใจจะช่วยดงอึนให้ไปถึงจุดหมายดงอึนก็รู้ว่าหมอจูก็เป็นเหยื่อเหมือนกัน เหยื่อจากฆาตกรโรคจิตที่ฆ่าพ่อของเขา ดงอึนจึงขอให้หมอจูช่วยเธอจนกว่าเรื่องนี้จะจบ หลังจากนั้นเธอก็เดินทางไปหาเยจอง พร้อมกับยื่นข้อเสนอให้ ดงอึนบอกว่าเธออยากจะช่วยเยจองแก้แค้นแจจุน เมื่อเธอรู้มาว่าแจจุนนั้นเป็นต้อกระจก และต้องหยอดตาอยู่เสมอ วิธีที่จะแก้แค้นได้ก็คือ เอาแอลกอฮอล์ไปเทลงในขวดยาแทนยาที่แจจุนใช้อยู่เป็นประจำหลังจากนั้นเยจองก็เดินทางมาเก็บของที่บ้านของแจจุน ระหว่างที่แจจุนเผลอ เธอก็ทำการฉีดแอลกอฮอล์ลงไปในขวดยาของแจจุน สิ่งที่จะทำให้แจจุนมองไม่เห็นไปตลอดชีวิต ทางด้านของลูกน้องตำรวจชิน พวกเขาได้เข้ามาพังตู้เซฟของตำรวจชิน ก่อนที่ตำรวจชินจะเข้ามาเจอ ลูกน้องของเขาจึงขอเงินชดเชย เพราะว่าพวกเขาช่วยงานตำรวจชินไปตั้งมากมาย แต่ตำรวจชินก็ไม่ให้ครับ ลูกน้องจึงทำการฟาดค้อนไปที่หัวของตำรวจชินก่อนที่จะทำการจบเรื่องนี้ เพราะว่าวันนี้เป็นวันฝนตก ศพสามารถถูกทำลายได้ง่าย ทางด้านของยอนจิน เธอได้รับข้อความจากใครคนหนึ่ง ส่งวิดีโอมาให้กับเธอ เมื่อยอนจินเปิดดู เธอก็พบว่าในห้องร้านของแจจุน มันมีขวดเหล้าที่เธอใช้ทุบหัวมายองโออยู่ที่นั่น ยอนจินจึงรีบไปที่นั่นครับ ก่อนที่จะพบว่าตอนนี้ตำรวจกำลังหาหลักฐานอยู่ และนั่นก็ทำให้ยอนจินถูกจับไปพร้อมกับหลักฐาน ยอนจินพยายามโทรไปหาคนที่ส่งคลิปวิดีโอมาให้กับเธอ และคนคนนั้นก็คือดงอึนครับ ทางด้านของตำรวจที่ตอนนี้กล้องวงจรปิดก็ใช้การไม่ได้ พวกเขารู้ว่ายอนจินจะต้องมาทำลายหลักฐาน จึงมาดักรอที่นี่ ทางด้านของแจจุนเขามาที่โรงเรียนเพื่อมาหาลูกสาว ก่อนที่จะรู้ว่าแยซอนนั้นถูกย้ายไปแล้ว แจจุนจึงโทรไปหาโดยองแต่ก็ไม่ติดครับ ก่อนที่เขาจะโทรไปหาดงอึน ดงอึนจึงหลอกให้แจจุนไปยังบริษัทก่อสร้างของโดยอง ในขณะที่เขาหยอดยาเข้าไปในตา ก็ทำให้ตาของเขามองไม่เห็น ก่อนที่จะถูกรถ10 ล้อเข้ามาชน ทางด้านของดงอึนเธอถูกเชิญให้มาสอบปากคำตำรวจบอกว่ายองแอแม่ของยอนจินขับรถชนคนตายและตอนนี้ยองแอก็ถูกจับได้แล้วทุกเรื่องที่ดงอึนบอกกับตำรวจพวกเขาเพิ่งจะรับฟังในวันนี้ผ่านมา18ปีแล้วคดีที่ดงอึนเรียกร้องก็ถูกดำเนินได้สักทีซึ่งตำรวจก็ไม่ได้เอาความดงอึนแต่อย่างใดครับก่อนที่จะปล่อยดงอึนกลับบ้านไป ทางด้านของโดยองเขาเอาใบหย่ามาให้กับยอนจินได้เซ็นในคุกก่อนที่จะเดินจากไปโดยองบอกให้ยอนจินหาทนายดีๆเอาไว้เขากำลังจะเดินทางไปยังต่างประเทศไปจากความวุ่นวายที่นี่ ทางด้านของฮยอนนำเธอเอากุญแจรถมาให้กับซองฮีและนำเอากระเป๋าเงินมาให้กับครูห้องพยาบาลงานของเธอกับดงอึนก็จบเพียงเท่านี้ ทางด้านของหมอจูหลังจากที่ทุกอย่างจบลงดงอึนจึงชวนให้ไปทะเลกับเธอทั้งสองครับเดินทางไปที่นั่นตอนนี้ทุกอย่างได้จบลงจริงๆแล้วความแค้นของดงอึนมันก็จบไปแล้วในขณะที่หมอจูไปซื้อเบียร์อยู่นั้นดงอึนก็โทรมาบอกลาหมอจูเธอบอกว่าเรามาถึงกันแล้วจุดจบของเรื่องนี้ก่อนที่หมอจูจะรีบวิ่งไปหาดงอึนแต่ถ้าว่าที่นั่นเธอก็ไม่อยู่แล้ว ดงอึนเดินทางมาเยี่ยมยอนจินที่ตอนนี้ดงอึนก็สะใจอย่างมากครับที่เห็นยอนจินอยู่ในคุกและเธอต้องการจะให้ยอนจินเจ็บแค้นเพราะว่าเรื่องที่ยอนจินยังไม่รู้ เหตุการณ์ก่อนหน้านั้นในวันที่19ตุลาในวันที่ยอนจินทุบหัวมยองโอจริงๆแล้วมยองโอยังไม่ตายที่นั่นครับคยองรันได้ยินเสียงจึงเข้าไปดูก่อนที่จะพบเข้ากับมยองโอมยองโอจึงขอให้ช่วยชีวิตเขาแต่ถ้าว่าคยองรันก็ถูกกระทำมาเหมือนกันเธอจึงฟาดหัวมยองโอจนตายจริงๆแล้วคนที่ฆ่ามยองโอนั้นไม่ใช่ยอนจินครับแต่คือคยองรัน ดงอึนจึงเข้ามาหาคยองรันและเธอก็รับรองว่ายังไงคนร้ายก็คือยอนจินอยู่ดีคยองรันจึงเอาขวดเหล้าให้กับดงอึนก่อนที่ดงอึนจะเอาขวดเหล้านั้นไปทำตามแผนที่ไปสู่การจับกุมตัวยอนจินได้สำเร็จ ดงอึนบอกว่าเธอจะไม่บอกความจริงกับยอนจินปล่อยให้ยอนจินแค้นเธออยู่ในคุกแห่งนี้ ทุกอย่างได้จบลงดงอึนทำการทำลายหลักฐานเธอบอกลากับทุกคนไปหมดแล้วถึงเวลาแล้วที่เธอจะจากลาโลกนี้ไปช่วงเวลานั้นมันเหมือนกับในตอนนั้นตอนที่เธอคิดจะฆ่าตัวตายในวัยเด็ก ในขณะที่ดงอึนกำลังจะกระโดดลงไปเสียงขอความช่วยเหลือก็ดังขึ้นแม่ของหมอจูเข้ามาขอให้ดงอึนช่วยลูกชายของเธอออกจากขุมนรกที่เขาถูกขังอยู่เธอบอกว่าก่อนหน้านี้หมอจูได้เข้ามาขออนุญาตเธอเพื่อที่จะช่วยดงอึนแก้แค้นเธอขอให้ดงอึนกลับไปหาหมอจู ทางด้านของยอนจินเมื่อเธออยู่ในคุกเธอก็ถูกนักโทษหญิงบังคับให้เสนอข่าวพยากรณ์อากาศ หลังจากนั้น6 เดือนผ่านไประหว่างอยู่ที่วัดดงอึนก็ได้คุยกับอธิบดีกรมราชทัณฑ์และดงอึนก็สนิทกับเธอดงอึนจึงขอบางอย่างจากเธอช่วยย้ายนักโทษที่เคยก่อเหตุฆาตกรรมไปยังเรือนจำที่เลวร้ายที่สุดให้กับเธอ อธิบดีจึงบอกว่าเรือนจำที่เลวร้ายที่สุดก็คือเรือนจำจีซานเธอจะส่งลูกน้องเข้าไปกระทืบหมอนั่นซะก่อนเพื่อที่จะย้ายนักโทษไปได้ หลังจากนั้นดงอึนก็เข้ามาหาหมอจูเธอกลับมาหาเขาเพราะว่าต้องการจะช่วยหมอจูแก้แค้นหลังจากที่หมอจูวางแผนแก้แค้นยังไม่เก่งเธอจะเป็นคนสอนให้เองพร้อมกับบอกว่าเธอจะเป็นเพชฌฆาตให้กับหมอจูและเติม 1% ที่เหลือให้เต็มหลังจากนั้นเธอก็เข้าไปจูบหมอจูครับ ดงอึนได้ออกจากห้องเช่าและเธอก็คิดออกว่าเคยช่วยชีวิตป้าเอาไว้เมื่อไหร่ในครั้งอดีตนั้นดงอึนกำลังจะฆ่าตัวตายเธอก็เห็นป้าเจ้าของห้องลงไปในน้ำเพื่อที่จะฆ่าตัวตายเหมือนกันดงอึนจึงเข้าไปช่วยป้าเอาไว้ป้าก็บอกว่าจะฆ่าตัวตายหน้าหนาวมันทรมานเกินไปค่อยมาตายในฤดูใบไม้ผลิเอาละกัน ทางด้านของแจจุนเขาถูกล่อให้ไปยังบริษัทเจพยองก่อนที่เขาจะถูกชายคนหนึ่งผลักลงไปในบ่อปูน ทางด้านของดงอึนเธอได้ใช้บริการแก๊งนักเลงอีกครั้งส่วนทางด้านของป้าฮยอนนำตอนนี้เธอทำงานให้กับร้านขายข้าวระหว่างนั้นเธอก็ได้รับข้อความจากดงอึนตอนนี้ดงอึนต้องการจะให้ฮยอนนำมาช่วยเธออีกครั้งฮยอนนำเมื่อได้อ่านข้อความเธอจึงรีบไปหาดงอึนทางด้านของยองซอนเขาถูกทำร้ายร่างกายจนกระทั่งถูกย้ายเรือนจำไปยังเรือนจำจีซานทางด้านของหมอจูที่เขาเข้ามาทำงานในเรือนจำจีซานได้ระหว่างที่ช่วยเหลือนักโทษที่ใช้ความรุนแรงหมอจูช่วยรักษารอยแผลเป็นของน้องของนักโทษชายคนนี้การรักษาผิวหนังจะจ่ายก็คงราคาแพงหมอจูจึงบอกว่างั้นก็ช่วยเขาทำงานก็พอแล้วในแดนหนึ่งกำลังจะมีนักโทษย้ายเข้ามา หลังจากนั้นยองซอนก็ถูกย้ายตัวมาที่นี่ในสภาพที่ถูกซ้อมมาและที่นั่นเขาก็พบเข้ากับหมอจูอีกครั้งขุมนรกของชายคนนี้กำลังจะเริ่มขึ้น ทางด้านของดงอึนเธอมาไว้อาลัยให้กับยุนโซฮีความแค้นของทั้งสองก็หมดลงแล้ว ก่อนที่ดงอึนกับหมอจูจะเดินเข้าไปในเรือนจำและเรื่องราวใน The Glory ก็ได้จบเอาไว้เพียงเท่านี้ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางพวกเราด้วยนะครับ